ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ มาดูพี่โอมนะเป่าเค้กวันเกิดนะคะ
ปี6 ปีแล้วปะ
โอ้16เป็นหนุ่มเลยเด้บ่าเนี่ย แต่ว่าบัตรยังเป็นเด็กชายอยู่
ไม่ใช่คือพ่อไทยบัตรของพ่อ
เป็นเด็กชาย
ทำไมอ่ะเออไปจุดเทียนแล้วนะ
โอ้จุดเทียนแล้ว
ขอเค้กกันแล้วมั้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปถ่ายบัตร ครบรอบ16 ปี16เลยนะเฮ้ยเนาะ
16แล้ว16เต็มแล้ว
นะพี่เอามาลูก เอาไว้
16เต็มแล้ว เป็นบ่าวแล้ว
มาเป่าเค้กนี่
มาเป่าเค้กกันแล้ว
เดี๋ยวจะได้ตัดเค้กช็อกโกแลตนะเนี่ยน้ำมันมาด้วยช่วยพี่โอมเลยให้พรด้วยมาเร็ว
มาแป๊บนึงเร็วเดี๋ยวเข้าไปเล่นเดี๋ยวเข้าไปเล่น
ต้องกินด้วยนะลูก
นะ
แบบ น้ำมนต์ เวลาขอแม่นี่ไม่ให้ง่ายมากเลยนะมาลูกอ่านให้ฟังน้ำมนต์ลงมา วางซีเรียลก็กินเพียงเต็มแก้ววางมา
กำลังแซ่บ
ทานตะวันบอกว่า Happy Birthday น้องโอมขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ
นั่นน่ะ ยิ้มเปื่อย
เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ
หนูไม่ได้ของเกิด
เดี๋ยวมันให้อวยพรลูกให้แม่อธิษฐานเลยหนูมานั่งนี่แล้วเนี่ย
หนูไม่ได้ของเกิด
ไม่ใช่หนูก็มาให้พรพี่โอมสิ
เออร่างกายแข็งแรงครับพี่เสร็จแล้ว
อย่าพึ่งเลย เนี่ยค่ะตะวันให้เรียบร้อยแล้ว ถึงให้ครบก่อน อ่ะลุงนั่ง มา Happy Birthday ก่อนสิอ่ะ ลุงมาล็อก ฉีดคนเราพี่วันพี่โอมพี่โอม16ใช่ไหม หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. สามรอบ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ว่าเราต้อง
Happy birthday.
วันเกิดนะคะ ก็ ลุงกับป้านะคะ แล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ถ่ายเอานิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ่ายเยอะไม่ได้เนาะ พี่โอมไม่ให้ถ่ายเยอะนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดเนาะ ก็ อวยพรนะคะ ก็อวยพรให้พี่โอมนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ ขอให้เรียนเก่งๆ นะคะ ก็ให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ แล้วก็ของ ทุกคนนะคะ ก็มีลุงป้านะ ก็สี่คนเนาะในครอบครัวเนาะ มีลุงป้าแล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะ ร่วม อวยพรนะคะ ให้พี่โอมนะคะ ก็ เป็นเค้กนะคะ จาก คุณทานตะวันนะคะ ก็ ส่งมาพร้อมอวยพรนะคะ วันเกิด ให้พี่โอมนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แทนน้องด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ คุณทานตะวันนะคะ แทนครอบครัวลุงป้าด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้คุณทานตะวันมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ ขอให้ พบเจอนะคะ แต่สิ่งดีๆ นะคะ สมความมุ่งมาดปรารถนานะคะ คิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ดีกับลุงกับป้ามาโดยตลอดนะคะ คุณทานตะวันนะคะ ค่ะ ก็เป็นนะคะ แอดมินช่องลุงป้านะคะ ก็ขอขอบคุณจริงๆ นะคะ ค่ะ ก็เป่าเค้กกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น้องก็คงกินเค้กนะคะ ป้าสาก็ อยู่ในห้องนะคะ เพราะว่า ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตถ่ายพี่โอมนิดนึงนะคะ ก็ถ่ายแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะคะ เพราะว่า ก็ไม่มีอะไรนะคะ มากมายเนาะ ก็ร่วมส่งนะคะ อวยพรวันเกิดให้พี่โอมนะคะ ปีนี้ก็ อายุเต็ม 16 ปีแล้วนะคะ 16 ปีเต็มนะคะ ก็ ม.4 นะคะ ครบเนาะ วันเกิดนะคะ ก็ 16 ปีเต็มแล้วนะคะ ส่วนน้องน้ำมนต์ก็ 12 นะคะ 12 ปีนะคะ ห่างกัน 4 ปีนะคะ เท่าบ่าวนุกับบิ๊กเลยนะคะ นุกับบิ๊กก็ห่างกัน 4 ปีนะคะ ก็นะ ขอให้พี่โอมนะคะ มีความสุขนะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเนาะ ก็ร่วมอวยพรนะคะ วันเกิดพี่โอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ